หนูไม่สบายเหรอคะลูก อะไรตา
ไหนพ่อดูสิดูแผลตรงไหน
โอ้ยหนูเป็นอะไรคะ
เขาเรียกอะไรไข้อะไร
สุกใส
สุกใส
สุกใสเหรอคะ เดี๋ยวพ่อไปหานะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้สายๆเด้อ หนูใจตาจะกินอะไรคะ ในแต่กินอะไรคะ
กินอะไรไม่ได้ค่ะกิน
กินสตรอเบอรี่เออเดี๋ยวพ่อซื้อฝากเด้อ โอเคไหม น้องอยู่ใครน้องน่ะ
ยายอ้วนตาอ้วน
ในตาตัวร้อนไหมล่ะ ตัวร้อนไหมลูก
บ่ร้อนไข้คือยังมาแรง แต่ว่ายังเว้นกับไข่อยู่แต่ว่ายังมาแรงนี่39 องศาขึ้น
พ่อไปหาเลยลูกเด้อ ในตารอพ่อเด้อ
ค่ะตลกทุกบอกก็อยากหนาสุด ค่ะ
เดี๋ยวก็หายค่ะลูกเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่ม
ไปเบิ่งเปิดอันข้างหลังให้พ่อเบิ่งกัน
เปิดหลังพ่อเลยสิ
อันหลังไปลูก
ให้ดูหลังพ่อให้พ่อดูหลังสิ
คุยกันคอลเลคชันเลย
วาย
มันเริ่มขึ้นหลายมื้อนี้แหละนี่ว่ามัน ก็บ่ต้องชัดเจนว่ามันเป็นหยังนึกว่าเป็นอันงูอหย่างกว่าเขาเอิ้น บ่แม่นนึกว่าเป็นงูเฒ่าปาก
เขาท่ายังไงบ้างนะ
ถ้ามันก็ลืมแล้วถ้ายาวเลย
นะ
คอไงคอขึ้นวิ่งไงคอขึ้น
ในตาคันไหมลูกในตาคันไหมคะลูก
คันตรงไหนบอกพ่อว่าคันตรงไหน คันตรงนี้เหรอไม่ต้องเกานะลูก
เดี๋ยวพ่อให้เป่าให้เด้อพ่อให้เป่าให้เพียงเพียงเพียงหายเลย เป่าเพียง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 หายเลยโอเคไหมคะ ในตาเอาสตรอเบอรี่เดี๋ยวพ่อซื้อให้เด้อ แสบปากปะล่ะไม่ปากไม่แพ้ปะล่ะ
ไม่แตก
ในปากไม่ตุ่มนะลูก
หมอว่าไม่อยู่เลย ไหนมีเจ็บไหนข้างในไหมข้างในมีไหม ข้างในมีแผลไหม
อ่า
ไม่มี โอเค
ไม่ใช่บอกว่าเป็นอะไร
อยู่ในหูกับมี่ เสียตัวเกี่ยวไปอยู่บ้าน
เอาจากโตเกียวไปตั้งไหนไปอ่ะ มาจากก็อยู่กับ อยู่คุณหมอลูกเด้อ ในตาอยู่คุณหมอ เดี๋ยวให้เป่าย้อนหลังนะลูกนะ แต่พ่อโตเกียวไป เรื่องขอนแก่นนะลูกนะ ให้ป้าดูแลหนูนะ จะมาหลายคน โอเคไหมลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเค
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ลูก
ค่ะ